ปัณณ์ไปกับพ่อ
อืม อ่าสวัสดีครับปัณณ์ไปกับพ่อ <laughs> วันนี้เราอยู่กันที่สถานตากอากาศบางปูนะตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานสุขตานะครับ
อู้
ก็ ในช่วงเดือน พฤศจิกาถึงเดือนเมษายนของทุกปีมันจะมีนกนางนวลอพยพมาจากไซบีเรียเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้นกนางนวลจะมีเยอะไหมตามไปเลย
อู้
ตามไปเลย
จุกจุกจุก โอ้นกมาแล้ว
โอ้เห็นไหมเห็นไหม มาเร็วเร็วเร็วไปดูเร็วไปดูเร็วไปดู
พอเขากรีดดังเลย
อืม
ไม่เจอ ไม่เจอ
ป่าชายเลน นี่น้ำมันขึ้นไงถ้าน้ำลงจะสวย
พ่อดูตรงลึกสิสวยอ่ะ
มา อ้าวเราตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงที่ลึกสวยอ่ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เลย ตรงนู้นมันจะมีทางเดินไปดูมา มามาอ๋อ ปัณณ์ไปกับพ่อแล
พ่อ้
วปันจะไปไหน
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะคะ ยายวน วนมันจะเป็นแบบนี้เหมือนนะ ที่หนูยิ้มหนูแย้มบอกอ่ะ ปาพีมันจะเป็นแบบนี้
มันมีปี
มันมี
ไปดูนกนาง
นู่
อืมตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ
น นู่นมาแล้ว
ตรงนี้มีอะไรตรงนี้เขาเรียกป่าชายเลน ป่าชายเลนนี่หมายถึงสถานที่ ที่สัตว์น้ำนะครับมา
ตกปลา
มาอะไรมา มาขยายเผ่าพันธุ์ของมันไงเพราะว่ามันเป็น
คุณพ่อคะ
ที่อุดมสมบูรณ์ ไป
ผมเจอนกพอดี
อ้าวไปดูไปดูนกนางนวล แต่ มันยังบ่ายอยู่มั้งเลยน้อยอีกอย่างหนึ่งน้ำมันขึ้นด้วย มาครับเร็ว
เดี๋ยว จะเอาเรือ
เห็นเรือไหมเรืออยู่ทะเลเดี๋ยวก็มีเครื่องบินบินด้วยเนี่ย
เอาเลยนะคุณพ่อหยุดก่อน
ทำไง
หนึ่ง มาใกล้ๆ เอาขามาใกล้ๆเดิน
เขย่าสิเออ ไปดูนกก่อนไปเดินไปดูนกพาพาคนดูไปดูนกสิลูกเออ นกนาง
นวล
เออไปดูกันครับ
พอดีว่าตรงนี้มันสวยอะค่ะ
อ๋อเหรอครับสวยอะไรอะ เห็นไหมนกเริ่มมาแล้วเนี่ยเกาะอยู่บน เสาหลักเห็นไหมเนี่ย นก เป็นเป็นกากหมูเหรอ อ๋ออเล็กเท่าไหร่ครับ
สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาท
เอาแล้วมันจะไม่กิน
แล้วถุงเนี่ยฮะถุงอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบยี่สิบสิบบาท
อ๋อ มีอะไรลูกเรามีอะไรนะกาก
กาก
กากอะไร กากหมู
กากหมูอุดอุด
เขาบอกว่ากากหมูนกนางนวลชอบกินไปดูสิ
กากหมู กากหมูอุดอุด
เออ ดูว่านกนางนวลชอบกิน
นกนก นก
อืม
นี่นกพะเลียบ
อืม
นี่นกพิราบ
นกยีราฟที่ไหนอะ
ไหว กลัว กลัว
นี่อะ
กลัว
ทำไมไม่มา
กลัว เอา เพราะตัวล่างมันไกลอะ เอาตัวที่อยู่ในละ ตัวที่อยู่ล่างค่ะ
ต้องต้องต้องงี้แล้วมั้ง อ่ะ
เขาจะกิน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 
ตกน้ำเลย
ให้กัน
ก็ไม่กล้ามา
มันไม่กินนะ
นี่ต้องให้อย่างนี้เลยมะ
น่าจะกินนะ
เดี๋ยวเขาปักไม้เป็นรูปหัวใจนะ ฮะ เหรอ
เอ๊ะ
ต้องอย่างนี้เลย อ่ะมา
ตอนนี้งานนกพิราบมันเข้า
กลัว อะไร กลัว
ไปแล้วไม่ต้องกลัวหรอกลูกเขาไม่ทำอะไรหรอก
ส้มมันกำลังมา
โอ้กินนกกินของผม
เออเออ
แม่คะกินนกกินของผม
โฉบแล้วก็ไม่กิน มามาเลยไม่ทำร้ายหรอกมาเถอะ
ไปโดน จะเอาจะโยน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 
อยากกินแต่ไม่กล้า
อยากกินปลาโลก โอ้ชิ้นใหญ่ อันนี้ อ๋อ มันไม่โดนนะ
เมื่อยเหมือนกัน
ว่ากินของผม
เมื่อกี้จับได้ไหมภาพนั้นนะเออสวย
เออนกว่าเราจะกินเนี่ย
มองด้วยนะ มองด้วยนะน่ะ
พ่อคะ ออนจากกะจี้ไหม
ไม่จักรจี้หรอกเขาไม่โดนตัวเราหรอกลูกเขาโดนแต่ แคบหมู มาลูกมา
เออ จิ๊กเออ
เออ
ล้วงใส่หัว
เออนวลมาให้อาหารนกนางนวลกันที่สะพานสุขตาที่บางปูนะครับมากันได้บ่ายสามโมงแดดร่มลมตกเรื่อยไปนะครับมากันได้ทุกวันนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนเลยทีเดียว อ้าวให้อาหารการตอนนี้เริ่มพอพอแดดร่มร่มก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วเห็นนะ แล้วตรงนี้เขาปักเจ้าหน้าที่เขาคงปักไม้เป็นรูปหัวใจมาให้ถ่ายรูป ให้ว่านกนางนวลเกาะอยู่บนนั้น อ่ะมาเลย อืดสวยมาก เออ การนกมันจะบินมาพอดีเลย ชุบนู่เห็นนะ ได้ อ่าหนึ่งสองสาม นี่ หลุดปากหลุดปาก
จากปาก
อ่ะลองใหม่นะครับหนึ่งสองสาม อ้าวไปไหน
ล่วงตกน้ำ
ล่วงตกน้ำ มาไม่ทัน อ่ะด้วยนะคำนวณเวลาสุด อ้าวมา
มันไม่กินของผม มันไม่กินของผมอ่ะ
เอาเลย
ผมจะทิ้งนะ
เนี่ยได้ด้วยแม่นเห็นนะพอดีเลย ปุ๊บเนี่ย <laughs> ถ้าตีโค้งมาได้ได้เลย โยนให้ โยนให้ นี่ต้องโยนพอดีเลยหนู ดูนกเขาตอนเขาล่อนน่ะนะดูนี่เดี๋ยวดูนะ อ้าวมาแล้วมาเลย มาแล้วนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ปุ๊บนี่นะ
ทำไมกินเก่งอ่ะ
เออ มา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 แล้วนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปุ๊บ
นกพิราบ
ชุบเนี่ยนะ
ว่าแล้วทำไมมันชอบอยู่ในน้ำอ่ะ
เขาตั้งเขาตั้งวงไงเขาตั้งวงมา
ตั้งวงสวย
หมดแล้วอ่ะลูก มามานี่เร็ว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 
ไม่โยนเลย
เดี๋ยวเขาจะมา เนี่ยมาแล้วเออ
สวยมาก
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเร็ว เล็กๆก็เยอะนะ เป็นไงบ้างครับชอบนกนางนวลไหมเอ่ย
ชอบค่ะ
เออวันนี้ได้เห็นนกเยอะเลย
เวลาผมโยนดูผมก็โยนไม่ได
อ๋อ้โยนไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนกเขาเขาเดี๋ยวนกเขาบินมากินเองนะครับ
นกเขาบินมากินเองผมก็กลัว
เออนก กินอาหารของนกที่นี่นะแทบไม่น่าเชื่อคือกากหมูที่เรากินร้านทุกก๋วยเตี๋ยวนั่นเองใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ปันไปกับพ่ออยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการที่บาง
ป
บางอะไรบางปูนะครับเราได้ภาพสวยๆ
ู ปาอู
ไปฝาก ทุกคนที่ชมทางช่องของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกันละกันนะครับปันไปกับพ่อ
ตอนนี้คนก็เยอะ
จะมีของดีๆมาฝากนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าปันไปกับพ่อ
บ้านไปเก็บพอ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ยให้หนูทางนู้นทางนู้น
สวัสดีครับ
ทางนู้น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 
สวัสดีครับ
เก่งจัง